ลูกศิษย์ปู่วันนี้วันพระปู่ดูดวงแล้ว วันนี้ใครทำบุญตอนเช้า แล้วตกกลางคืนก่อนนอนนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาสัมมาอรหัง และแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทพเทวดาประจำตัวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในบ้านกูดูดวงแล้ววันนี้พวกมึงจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตมึงอาจจะมีโชคมีลาภกับเจ้าที่เจ้าทางหรือเทวดาประจำตัวก็ได้เขาจะมานิมิตตอนมึงนอนอาจจะมีโชคหรือมีตัวเลขมาให้มึงตีเอานะวันนี้ใครทำบุญวันพระปู่อนุโมทนาบุญด้วยพวกมึงจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่นะทำบุญทำกุศลไว้เชื่อปู่แล้วจะดีบุญบารมีที่มึงทำจะไปช่วยหนุนนำมึงให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยนะพ้นความจนมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะเชื่อปู่ทำบุญไว้เถอะและจะดีเอง